สวัสดีครับ นี่คือ insight News ทิมพิธาเปิดตัวผู้บัญชาการสูงสุดในบ้าน ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น ล่าสุดทางด้านทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เปิดตัวผู้บัญชาการสูงสุดในบ้าน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งนายกคนที่สามสิบแต่ก็ได้ใจคนไทยไปหลายๆคน และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านทิมพิธาตอนนี้เป็นโสดและใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวน้องพิพิมซึ่งหัวใจเจ้าตัวก็ยังไม่เปิดรับตอนนี้โฟกัสแค่เรื่องงานและลูกสาวเท่านั้น ล่าสุดทางด้านทิมพิธาเปิดตัวผบ.ทบ.คนสวยกลาง ไอ จี ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลูกสาวน้องพิพิมนั่นเองจ้าโดยทางด้านทิมพิธาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าผบ.ทบ.ผู้บัญชาการที่บ้านเอาจริงมากพ่อหิวขาหมูเอาลูกซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ